สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งจะช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือกะตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ จะช่วยให้สิวยุบเร็ว ช่วยให้แผลที่เกิดจากสิวหายเร็วนะคะ ก็จะเป็นอาหารผิวชั้นดีเลยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำส้ม apple cider นะคะ ในส่วนของน้ำส้ม apple cider หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ในส่วนของน้ำส้ม apple cider เขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำส้ม apple cider อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ใครไม่มีหรือจะใช้เป็นน้ำมะนาวแทนได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ทำออกมาแล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ ล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จแล้วก็พอกเลยนะคะ ทุกคน ส่วนตัวไม่ได้แต่งหน้านะคะ ทาลิปอย่างเดียวนะคะ คือหน้าสดๆหน้าล้นๆเลยนะคะ ทำก่อนนอนนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ